สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิดีโอการสอนทักษะการพูดภาษาอังกฤษให้กับเด็กพิเศษกันอีกครั้ง วิดีโอนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น้องๆควรจะศึกษากันไว้ ซึ่งคำศัพท์ในวันนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ หรือ animal นั่นเองครับ น้องๆจะสามารถพูดคำศัพท์สัตว์เมื่อเห็นภาพ และอ่านประโยคง่ายๆได้หลังจากผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ และแน่นอนว่าครูแซนด้าก็จะมาเป็นครูผู้สอนในวิดีโอนี้อีกเช่นเคย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
Good morning.
Good morning.
How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนเรื่องสัตว์นะคะ animal สัตว์นะคะ
Animal.
animal สัตว์ง่ายๆนะคะคำศัพท์แบบง่ายๆสำหรับวันนี้ตัวอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวดูภาพก่อนนะคะ แล้วค่อยอ่านตามกันทีหลัง rabbit.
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 Dog.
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 Duck.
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 Frog.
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 Frog. Frog.
Frog.
Frog.
Butterfly.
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 ขอทีละคนนะคะ เริ่มจากพี่กันก่อนค่ะ
เฮ้ย
Rabbit.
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 ดีค่ะ ต่อไปนะคะ
Dog. Dog.
Dog.
Dog. โอ้โห
Dog.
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 โอ้
ดีค่ะ
เจ็บไหม
Duck.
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 Duck. เตะโอ้
Duck.
Duck.
ดีค่ะ Frog.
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 Frog. Frog.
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 สุดท้ายนะคะ กันค่ะ
ครับ Butterfly.
Butterfly. Butterfly.
Butterfly.
Butterfly.
อ่าโอเค ต่อไปนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องลักษณะจุดเด่นๆของสัตว์นั้นๆ ว่ามีอะไรบ้าง อ่าลองอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านพร้อมกันฟังครูก่อนแล้วพูดตามนะคะ ชัดๆ I have four legs.
I have four legs.
I like bone.
I like bone.
I can bark.
I can bark.
Who am I? ฉันคือใคร
ฉัน
I am
Dog. Dog.
I am a dog.
Dog. Dog.
พูดค่ะ I
Dog.
am
O.
dog. พี่กันครับ
Dog.
ใจเย็นๆครับ
Dog. Dog. Dog.
ต่อไปค่ะ I have two legs.
I have two legs.
I can fly
I can fly.
and swim.
And swim.
I sound gap gap.
I sound
Who am I?
Who am
Who am I? ฉันคือใคร
ฉันคือเป็ด
Duck.
I
I
am
am a duck.
Duck.
Duck. Duck.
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 อะไรนะคะ I have long ears.
I have long ears.
I love carrots.
I love carrots.
I can run
I can run
and hop.
And hop.
Who am I? ฉันคือ
ช้าง
I am a rabbit.
เก่งค่ะ I am a rabbit.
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 Rabbit. Rabbit.
Last one.
อืม
สุดท้ายค่ะ พี่การดูหน่อยนะคะ I sound up up.
I sound
I have four legs.
I have four legs.
I can jump.
I can jump.
Who am I?
O ไลอืม
I I
I am a dog.
Frog.
Frog.
Frog. ลองอ่านนะคะ เริ่มจากพี่กันค่ะ
I have two eggs.
Legs.
Leg. I have
I can
I can four
Fly. Fly
five
and
and oh swim.
Swim.
Swim แม่น้ำ I can
Sound
sound โอโอครับ ไอโอครับ
กราฟ
ครับครับ
Who am I ฉันคือ
ฉันคือฉันคือเป็ดฉันคือเป็ด
I am
เออ ฉันคือเป็ด
ครับ ภาษาอังกฤษค่ะ I
I
am
N เออ
a
เอตเป็ด
duck
ดะ
I am a duck
โอ้โห
ลองใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นพี่ปูนนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยได้ไหมอะ
I am
Have
have four
เฮ้ย
legs
legs. I am
like
like bone. I can bark,
bark
bark,
bark
bark.
Who am I ฉันคือ I
I am a duck.
อืม
Very good ดีค่ะ
เฮ้ย
Dog
Duck.
โอ้ โห
I am a dog
ฉันคือ
ต่อไปนะคะเป็นมินค่ะ
ชอบ
ช้าๆนะคะ ลองดูค่ะ
เฮ้
I
ย
Sound
Cow O O I
have
have four legs.
legs
Legs. I can
can
have jump.
Who am I ฉันคือ I am
I am frog.
a frog. I am
I am a frog.
frog ดีค่ะ
Frog.
ต่อไปนะคะ โอเค
I yes
Long
long ear
ears.
ear. I yes yes handle.
A good.
I yes
Can
and I
run
nine I
and
and R
hop.
hop.
Who am I ฉันคือ
I have
Am
an a rabbit.
rabbit เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ของสัตว์นะคะต่างๆ ของวันนี้ใหม่อีกครั้งนะคะ ฟังนะคะ dog สุนัขหรือหมา
ดะ
frog กบ rabbit กระต่าย Duck เป็ด ฟังนะคะชัดๆแล้วอ่านตามนะคะ พูดตามนะคะ Dog
Dog.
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 Frog.
Four.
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 Rabbit.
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 Duck.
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 Very good.
What is it?
Duck.
What is it?
โอ้ยโอ้ย
Dog.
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 โอ้ย
What is it?
Frog.
Frog.
What is it?
Rabbit.
And what is it?
Duck.
Very good ค่ะ วันนี้ดีมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
Duck.
คำศัพท์ของสัตว์ต่างๆ animals และลักษณะเด่นของสัตว์ต่างๆ ในวันนี้เพียงพอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.
Goodbye.
Bye.
Thank you.
Thank you.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคำศัพท์ในหมวดหมู่ของสัตว์ที่ครูแซนด้าสอนเด็กๆไป ถ้าอยากเพิ่มความยากก็สามารถเพิ่มสัตว์ชนิดอื่นเข้าไปให้น้องๆที่บ้านได้นะครับ ในส่วนของประโยคที่เราได้นำเสนอไปนั้น อาจจะต้องใช้เวลาทบทวนบ้างครับ ถึงจะสามารถอ่านได้คล่อง ใครที่ยังอ่านไม่ได้ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ฝึกอ่านวันละนิดวันละหน่อยช่วยได้แน่นอนครับสำหรับวิดีโอนี้คงต้องจบลงเท่านี้ก่อน ติดตามบทเรียนต่อไปของครูแซนด้าได้ที่เว็บคลังทรัพยากรการศึกษาแบบเปิดนะครับ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยล่ะ สวัสดีครับ